คุณสุชาติชมกลิ่นค่ะก็บอกว่าพอหลังจากที่จังหวัดภูเก็ตได้เปิดแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาอย่างมากมายและก็เกิดปัญหาเรื่องของการขาดแคลนแรงงานเนี่ยนะคะรัฐบาลเองพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเองก็มีข้อสั่งการค่ะให้กระทรวงแรงงานเร่งบรรจุตำแหน่งงานว่างในสาขาที่ขาดแคลนให้สอดคล้องกับความต้องการโดยเฉพาะกับภาคธุรกิจบริการแล้วก็การท่องเที่ยวนะคะเพราะว่าจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวสำคัญระดับโลกทาง จังหวัดภูเก็ตเองกระทรวงแรงงานเองก็ได้มีการสำรวจความต้องการของผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวค่ะก็พบว่านายจ้างเนี่ยนะคะต้องการแรงงานทั้งหมดประมาณ ห้าพันสี่ร้อย อัตราด้วยกันค่ะสำนักงานจัดหางานจังหวัดภูเก็ตจึงได้บูรณาการความร่วมมือกับสถานประกอบการและสถานศึกษาจัดงานนัดพบแรงงานขึ้นมีคนที่มาสมัครงานแล้วได้งานแล้ว สองพัน อัตรายังมีความต้องการอีก สามพัน กว่าอัตราด้วยกันเนี่ยนะคะคือยังมีความต้องการแรงงานอีก สามพัน กว่าตำแหน่งด้วยกันนะคะตอนนี้เขาก็บูรณาการความร่วมมือกับทั้งสถาบันการศึกษาด้วยสถานประกอบการด้วยในการที่จะจัดหาแรงงานทั้งจากในภูเก็ตเองและก็จังหวัดอื่นๆนะคะตามระบบทวิภาคีแล้วก็การทำ เอ็ม โอ ยู ให้นักเรียนนักศึกษามาทำงานระหว่างเรียนได้ค่ะโดยขณะนี้สถานประกอบการสามารถรับนักศึกษาเข้าฝึกงานแล้ว สามพันเจ็ดร้อย กว่าคนนะคะมีน้องๆไปทำงานพาร์ทไทม์แล้ว ห้าร้อย กว่าคนทำให้สถานการณ์การขาดแคลนแรงงานเบาบางลงได้ค่ะส่วนการแก้ปัญหาระยะยาวนะกระทรวงแรงงานจะมีการจัดทำแผนการจัดการแรงงานจังหวัดภูเก็ตปี หกหก ถึงปี เจ็ดสิบ ค่ะเขาจะจับมือกันนะคะทั้งกระทรวงแรงงานจังหวัดภูเก็ตสถานประกอบการและก็ภาคการศึกษาเพื่อการจัดการปัญหานี้อย่างยั่งยืนและที่สำคัญเตรียมความพร้อมสำหรับงาน เอ็กซ์โป สองพันยี่สิบแปด ด้วย
อ๋อนี่มองไปไกลแล้วนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นความร่วมมือเนี่ย